วันนี้เรามาแต่งชุดให้ลาบูบูอีกแล้วนะคะ วันนี้มีสามชุดค่ะ
ค่ะเรามาดูกันทีละชุดนะคะว่าลาบูบูแต่งตัวออกมาจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ
ชุดแรกนะคะสีฟ้าเป็นผ้าทวีเลยแหละ
ชุดแรกค่ะ
เป็นชุดเอี้ยม
มีมีมีเสื้ออยู่ข้างในแล้วก็มีกระโปรง
มีเสื้อ มีเอียม
มีหมวก
มีหมวกด้วย
แล้วก็มีสร้อยด้วยค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปของน้องบูบูกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้แต่งให้เป็นชุดที่สองแล้วนะคะชุดสีชมพู
ชุดสีชมพู เป็นชุดกระโปรงมุ้งมิ้งมากเลย มีโบติดผมให้น้องบูด้วย ชุดนี้ออกหวานๆเนาะน้องพิมชอบไหมคะชุดนี้
ชอบค่ะ
อันนี้น่ารักมากเลย คุณแม่ก็ชอบชุดนี้มากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่ง
ไป ค่ะ
โอเคค่ะ ถูกต้อง มามามา
ตอนนี้ชุดที่สามเป็นสีเหลืองค่ะ
เป็นเหมือนชุดเอี้ยมกระโปรงมีดอกไม้ข้างหน้า มีผ้าบางๆผ้าแก้ว แล้วก็มีโบติดผมให้น้องด้วยเป็นโบ
มี
แล้วก็มีไข่มุก สีเหลืองเนี่ยจะหวานมากๆเลย คุณแม่ก็ชอบชุดนี้เหมือนกันนะ พออยู่กับน้องสีฟ้าก็ดูเข้ากันมากๆเลย น้องพิมชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
สามชุดนี้หนูชอบชุดไหนที่สุดลูก
ถ้าอันแรกคือชุดสีชมพูค่ะ
ชอบสีชมพูที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
แล้วชุดสีฟ้ากับชุดสีเหลือง ที่สองค่ะ
โอเคค่ะอ่ะพิมถ่ายรูปกับน้องหน่อยนะ
แต่ไม่มีอันไหนที่ไม่ชอบเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็เราซื้อลาบูบูมาเราก็สามารถมาเล่นแต่งตัวตุ๊กตาแบบนี้ได้นะคะ มีชุดออกมาขายมากมายเลย เพื่อนๆก็เลือกซื้อกันได้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้น้องพรีมกับคุณแม่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามารีวิวกันอีก โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย